สวัสดีครับบริการหมอคอมครับ
ครับ สวัสดีครับพี่หมอคอมครับ
อ่าอันนี้คุณอะไรครับผม
ที่สินประเสริฐครับ
อ่าก็ เอ่อมีวันนี้สอบถามเรื่องอะไรดีครับ
ครับแป้นคีย์บอร์ดนะครับเวลากด ตัวอักษรตัวเนี่ยจะพูดยาวเลยครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ
อ่าอันอันนี้คือบนอุปกรณ์อะไรครับ iPhone Android Samsung
ใน iOS ครับ
อ๋อ iOS อัปเดตเป็น iOS เวอร์ชันอะไรครับตอนนี้
สิบแปดจุดหนึ่งแล้วครับ
สิบแปดจุดหนึ่ง นะครับผมก็อ่า ลองลองเข้าไปด้วยกันไหมลองเข้าไปที่เช็คที่การตั้งค่าเผื่อตัวการอ่านออกเสียงมันมันถูกดูดกลับมาโดยที่เราไม่รู้ตัวไปที่การตั้งค่าพร้อมกันครับ
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็ไปที่การช่วยการเข้าถึงครับผม อ่ากดย้อนออกมาก่อนกดย้อนออกมาก่อน อ๋อโอเคปัดไปหาการช่วยการเข้าถึง
ครับ
อ่าเข้าไปเลยครับ อ่าปัดขวามาที่ VoiceOver แล้วกดเคาะเข้าไปเลย
ครับ
อ่าเคาะเข้าไปเลยครับ อ่าแล้วปัดไปหาคำว่าเสียงพูดปุ่มครับเสียงพูดปุ่มแล้วเคาะเข้าไป
ครับ
อ่าเคาะเข้าไปเลยครับ อ่าแล้วปัดไปที่คำว่าการออกเสียงนะครับการอ่านออกเสียงหรือการออกเสียง ปัดขวาไปเรื่อยๆขวาไปเรื่อยๆ อ่าเคาะเข้าไปเลยครับการออกเสียง นั่นนะครับเราเราลบออกให้หมดเลยหนึ่งเจอกกกกไก่เนี่ยหนึ่งนิ้วปัดขึ้นหาคำว่าลบ อ่าเคาะเลย อ่าแล้วก็ลบขอไข่จนถึงฮอนกฮูกทุกตัวเลย
อ๋อครับ
อ่า
การทำงานที่ทำลบซอโซลบ การทำงานที่ทำลบดาลบ
ประมาณนี้คือเราลบครบทุกตัวใช่ไหมครับผม
การทำงานที่ทำสอฤษีสอหรือลบ การทำงานที่ทำลบ
แล้ว
วแหวนวแหวน
ก็คือลบทุกตัวแล้ว
อ่า อย่างอย่างเช่นสมมุติตรงนี้เราเราลบเท่านี้เสร็จก่อนแล้วคราวนี้อ่าเราเราโฮมออกมาแล้วลองลองหาที่ไหนพิมพ์แล้วลองกดกอไก่ขอไข่ดูซิมันหายไหม
วแหวนวหนูลบการทำงานที่ทำลบ วแหวนวแหวน วแหวนว การออกเสียงย้อนย้อนการออกเสียงการแทนที่
อ่าโฮมออกมาเลยก็ได้ครับโฮมออกมาเลย
การออกเสียงย้อน
ครับ
อ่าแล้วลองสามนิ้วปัดลงดูก็ได้สามนิ้วปัดลง
อ๋อเนี่ย หายแล้วครับพี่
อ่าเนี่ยแหละครับ
ครับ
ตอนนี้แป้นบนบนแป้นพิมพ์ก็อ่านกอไก่ขอไข่เหมือนเดิมแล้วเนาะ
อ๋อ ใช่ครับ ตอนนี้ปกติแล้ว
ยกยกเว้นขอยกเว้นขอไข่มั้งยังเป็นขอไข่ป่ะใช่ป่ะ
เนี่ยใช่ใช่ยังไม่ได้ลบเมื่อกี้
อ่ายังไม่ได้ลบคืออันนี้อาจจะลบไม่ครบนะครับอันกรณีเนี้ยเกิดจากบางครั้งเอ่อใครที่ทำตอน iOS สิบเจ็ด มาแล้วอัปเดตมาแล้วยังยังไม่ได้ลบออกให้ให้ลบออกกับสองคือ ไม่แน่ใจว่า iCloud ของแต่ละคนน่ะบางทีมันไปดูดกลับมาตอนอัปเดต iOS สิบแปดจุดหนึ่ง เองหรือเปล่าถ้าเกิดกรณีนี้ก็ลบก็จะแก้ปัญหาแป้นพิมพ์ได้ครับผมเรียบร้อยนะครับ
อย่างนั้นเดี๋ยวผมเข้าไปลบอีกทีครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ได้ครับยินดีให้บริการนะครับขอบคุณที่ให้ช่วยช่วยทำสื่อด้วยนะครับผม
ได้ครับ ขอบคุณมากครับพี่
ครับลบให้ครบนะครับสวัสดีครับ